ชีวิตที่เปลี่ยนไปในแยกฉาน นักแสดงหนุ่มชื่อดังชาฮยอนซึงประกาศข่าวสุดโชคร้ายเมื่อเปิดเผยว่าตนเองป่วยเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว Leukemia ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวเขาเล่าเรื่องราวที่สุดช็อกนี้ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมกับภาพของตัวเองในโรงพยาบาลที่โกนศีรษะและเล่าเรื่องราวชีวิตที่ต้องหยุดชะงักลงอย่างกระทันหันเขากล่าวว่าในต้นเดือนมิถุนายนชีวิตของผมต้องหยุดลงชั่วขณะหลังจากถูกนำตัวส่งห้องฉุกเฉิน ผมผ่านการออดิชั่นครั้งสุดท้ายสำหรับโปรเจกต์ที่ใฝ่ฝันและกำลังวิ่งตามความฝันอย่างเต็มที่ แต่การวินิจฉัย ว่าเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวได้หยุดทุกสิ่งไว้ แต่ที่น่าสนใจคือทำไมเขาถึงเลือกเปิดเผยเรื่องนี้ในขณะนี้ ฮยอนซึงยอมรับว่าในช่วงแรกเป็นเรื่องยากที่จะยอมรับและไม่สามารถบอกเรื่องนี้กับใครได้เขากลัวและสับสน แต่เมื่อเวลาผ่านไปเขารู้สึกพร้อมที่จะพูดอย่างตรงไปตรงมาแล้ว เขากำลังเข้ารับการรักษาและต่อสู้กับโรคร้ายนี้อย่างเงียบๆในทุกวันแม้จะรู้ว่าทางข้างหน้ายังอีกยาวไกลแต่เขาก็ยังเปี่ยมไปด้วยความหวัง ความฝันและความปรารถนาของผมยังไม่ตายผมยังคงยึดมั่นและรอคอยวันที่ผมจะได้กลับไปยืนบนเวทีและหน้ากล้องอีกคอระ หัง เขากล่าวพร้อมทั้งขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมา ผมจะเอาชนะมันให้ได้ผมจะกลับมาแข็งแกร่งและอบอุ่นกว่าเดิมผมจะฝึกฝนความหวัง โพสต์นี้ได้รับการตอบรับอย่างเหนือความคาดหมายจากแฟนๆ และเพื่อนร่วมวงการมากมายเช่นยุนโฮและชางมินแห่งวง ที วี เอ็กซ์ คิว อกแท็กยอนรวมถึงนักแสดงสาวอเดนโชที่ต่างขอให้เขาหายดีในเร็ววันแต่คำถามที่น่าสนใจคือการเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวเช่นนี้จะส่งผลต่อภาพลักษณ์ของนักแสดงในอนาคตหรือไม่ หรือว่าการแสดงความกล้าหาญในการเผชิญกับโรคร้ายนี้จะทำให้เขาได้รับการชื่นชมมากขึ้น คุณคิดยังไง หาง